สวัสดีครับ อยู่กับผม Kadrednoy Channel กับวิถีคนเลี้ยงงัวเนาะครับ นี่ก็ยังบ่ได้ฟางเสาครับ หนาวครับบ่อยากลงน้ำ <laughs> นี่ละเทศเป็ดพวกนี้ลงมาครับ เดี๋ยวจะเอาไว้เก็บเฟืองเนาะครับหม้องนั้น ครับ คลิปนี้จะเว้าในเรื่องการเป็นสัดเนาะครับ คลิปนี้ เพราะว่าหลายท่านแฮงเนาะครับ ถามเข้ามา บ่สิเป็น FC เนาะครับ หรือว่าท่านที่เป็นขาจร ก็ขออภัยหลายๆเนาะครับ ช่วงนี้ผมบ่ค่อยได้ตอบเมนต์ครับ การเป็นสัดเดี๋ยวผมจะเว้าสู่ฟังครับ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้เฮ็ดคลิปต่อนะครับ จั่งใดไปฟังนำกันครับไปครับ ครับ การจับสัดการผสมติดบ่ติดเนาะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอาหารการเลี้ยงดูเนาะครับ การจับสัดของผู้เลี้ยงเนาะครับ การบำรุงแม่งัวเนาะครับ เราควรจะบำรุงตั้งแต่เขายังบ่ท้องเลยเนาะครับ เพราะเขาท้องมันจั่งบ่ได้ยากเนาะครับ โดยเฉพาะยาถ่ายพยาธิ แล้วก็พวกโปรแกรมวัคซีนเนาะครับ แล้วจั่งผสมเนาะครับ ตรวจเรื่องโรคนำเนาะครับ ครับก็มีหลายท่านถามเข้ามาเนาะครับ เรื่องการเป็นสัดผสมไปแล้วเนาะครับ งัวคือเป็นสัดอีกเนาะครับ ผมก็บ่รู้ว่างัวตัวนั้นมีอาการจั่งใดแหน่เนาะครับ เพราะว่าแต่ละตัวอาการเป็นสัด แล้วก็รอบวันจะบ่ตรงกันเนาะครับ จะบ่คือกัน แต่ที่แน่ๆจะมีอยู่สองอย่างครับ ที่เป็นทุกตัวก็คือ มีน้ำเมือกเนาะครับ สีใสๆไหลเนาะครับ น้ำเมือกใสๆแบบกาวติดท่อ PVC เนาะครับ ใส่กระจกครับ แล้วก็จะอวัยวะเพศบวมเนาะครับ นี่ครับสองอย่างนี่เป็นทุกตัวเนาะครับ แต่ผมอยากให้เบิ่งรอบวันเนาะครับ กับอาการเนาะครับ เป็นหลัก เพราะว่าหลายท่านเห็นงัวปีนเนาะครับ ลางเทื่องัวห้าวครับ ห้าวอากาศหนาวโดนๆได้ออกจากคอกจั่งซี้นะครับ แล้วก็แล้วแต่อารมณ์ก็ส่ำคนเนาะครับ อาการเหล่านั้นเนาะครับ อาจจะเนาะครับ เป็นอาการที่เขาเรียกกันว่าอาการคล้ายการเป็นสัดเนาะครับ อาการคล้าย อีกอย่างเนาะครับ บางท่านงัวเพิ่งออกลูก เพิ่งคลอดได้เดือนสองเดือนเห็นงัวเป็นสัดเนาะครับ ก็ไปผสมอีก มันก็จะเกิดผลเสียเนาะครับ หลายกว่าผลดี เพราะว่าตอนแม่งัวตั้งท้องเนาะครับ เขาจะกินอาหารกินหญ้าหลายเพื่อหยังครับ เพื่อเลี้ยงตัวเขาเองเนาะครับ เอาสารอาหารไปเลี้ยงตัวเขาเอง แล้วก็เลี้ยงลูกในท้องเนาะครับ เลี้ยงลูกในท้องไปสร้างลูกเนาะครับ พอคลอดมาแล้วเนาะครับ เขาก็ยังให้น้ำนมลูกอีกเนาะครับ ถ้าเราไปผสมอีกเนาะครับ ทั้งแม่ให้นมลูกเนาะครับ แม่ให้นมลูกแล้วยังมาสร้างลูกตัวใหม่อีกจั่งซี้เนาะครับ ร่างกายเขาจะยังบ่พร้อมเนาะครับ ปกติเขาจะผสมอยู่ที่ 25 เนาะครับ 25 ถึง 60 มื้อเนาะครับ เพื่อหยังนี่ครับ เพื่อที่จะให้เขากลับคืนสู่สภาพปกติเนาะครับ ร่างกาย อีกอย่างเราต้องเบิ่งองค์ประกอบของภายนอกเนาะครับ ร่างกายงัวจ่อยบ่เนาะครับ สุขภาพเป็นจั่งใดเนาะครับ และลูกตัวแรกนั้นเป็นจั่งใดเนาะครับ เราจั่งผสมเนาะครับ เช็กเบิ่งทุกอย่างครับ ไล่เบิ่งทุกอย่างเนาะครับ หลายๆองค์ประกอบ เพราะว่างัวที่คลอดลูกแล้วเดือนหนึ่งเป็นสัดเร็วนี่จะมีความสมบูรณ์พันธุ์สูงเนาะครับ บางท่านผสมเร็วมันก็จะเฮ็ดให้เป็นการเสียงัวเนาะครับ เสียงัว งัวตัวนั้นจากเคยกับสัดปกติเนาะครับ ก็จะเป็นสัตว์เงียบ เป็นสัตว์บ่ตรงรอบเนาะครับ ในรอบต่อๆไปเนาะครับ มาเทื่อนี้มาเรื่องการเป็นสัดนะครับ การเป็นสัดก็จะเว้าให้ฟังเนาะครับ ก็คือการเป็นสัดของงัวนะครับ งัวสาวนี่จะอยู่ประมาณเนาะครับ อายุ 12 ฮอด 18 เดือนเนาะครับ คันเราเลี้ยงบ่ดีเนาะครับ ก็จะเป็นช้ากว่านี้เนาะครับ แต่เราควรจะผสมแม่สาวเทื่อแรกเนาะครับ พอได้อายุ 15 ถึง 24 เดือนเนาะครับ ส่วนแม่งัวหลังคลอดเนาะครับ ปกติแล้วเนาะครับ เขาจะผสมอีกเทื่อหนึ่งก็คือนี่ครับ 25 ถึง 60 มื้อเนาะครับ แต่ควรจะผสมอย่างน้อยๆเนาะครับ ควรจะผสมก็คือ 60 มื้อนะครับ เพราะแม่งัวต้องการเวลาพักฟื้นเนาะครับ หลังคลอด ก็คือว่าต้นคลิปนะครับ ให้เบิ่งหลายๆองค์ประกอบ สภาพงัว ความสมบูรณ์ แล้วก็เรื่องโรคเนาะครับ ทางที่ดีก่อนผสมให้หมอมาตรวจเนาะครับ สำหรับเกษตรกรเราเนาะครับ เราก็นับนำเนาะครับ มื้อผสมสำคัญเลย เพราะว่าหลังผสมไปแล้วเนาะครับ เราต้องเช็กรอบเนาะครับ ถ้าเราบ่จดบันทึกมื้อผสมนี่เนาะครับ มันจะเฮ็ดให้คลาดเคลื่อนเนาะครับ อีกอย่างเทื่อฮอดมื้อคลอดเนาะครับ ลางเทื่อเลยมื้อกำหนดมื้อคลอดจั่งซี้ เลยไป 2-3 มื้อเนาะครับ มันคลาดเคลื่อน เราก็อยากเฝ้าเนาะครับ เสียเวลาเฝ้า ลางเทื่อเลยกำหนดคลอด ช่วยบ่ทันครับ ช่วยลูกบ่ทันเนาะครับ นี่แหละครับ ต้องจดบันทึกไว้นะครับ ดีที่สุด เพราะมันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับพวกโปรแกรมบำรุงสืบพันธุ์ที่เราต้องฉีดงัวบำรุงงัวเนาะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนรายละเอียดการเป็นสัด เดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็นตัวอักษรเนาะครับ เพื่อที่บ่ได้เว้ายาวไว้ใต้คลิปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่าหลายท่านเนาะครับ ก็จะ บ่เข้าใจเนาะครับ เพราะว่าบางเทื่อผมก็อธิบายบ่ค่อยเก่งเนาะครับ แล้วก็เรื่องการผสมงัวนะครับ เป็นหยังคือผสมบ่ค่อยติดเนาะครับ ผมก็จะพิมพ์ไว้ใต้คลิปคือกันเนาะครับ จะมีหลักๆอยู่ 10 ข้อล่ะครับ ครับ ที่แน่ๆเนาะครับ เรื่องอาหารเนาะครับ นี่ครับ ผมก็จะขึ้นให้พ่อพี่น้องก็แคปไว้เนาะครับ แคปหน้าจอไว้ นี่ก็เป็นหลักการนะครับ ทางทฤษฎีเนาะครับ ที่ผมเอามาให้เบิ่ง เรื่องอาหารเรื่องแร่อย่าได้ขาดครับ ถ้าเราหวังว่าจะได้ลูกงัวนะครับ สิ่งสำคัญนั่นก็คือกำไรเนาะครับ กำไรของการเลี้ยงงัว ที่คนเลี้ยงงัวทุกคนหวังเนาะครับ ครับ ก็พยายามเบิ่งดีๆตั้งแต่แรกซื้อเนาะครับ ประเมินอายุ ประเมินแม่งัวตัวนี้เนาะครับ งัวตัวนี้จั่งใดเนาะครับ แหล่งที่มาที่ไปเนาะครับ พ่อแม่พันธุ์เนาะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าจะบ่ได้เกิดปัญหาทีหลังตามมาเนาะครับ นี่แหละครับ ต้องซื้อ เปรียบเสมือนซื้อรถ ซื้อรถต้องมียี่ห้อครับ เราต้องรู้ยี่ห้อ มีบริษัท รู้สถานที่ตั้งเนาะครับ งัวคือกันครับ รู้คอก รู้ฟาร์มนะครับ รู้พ่อแม่เนาะครับ ลูกไผเนาะครับ มันก็จะง่ายในการเลี้ยงเนาะครับ ครับ จั่งใดก็ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ จั่งใดขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชมเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ